ตู้จำหน่ายน้ำยาเครื่องซักผ้าครับ หยอดเหรียญแล้วมันเด้งออกมา ต้องแก้ยังไงครับ เนี่ยมันเด้งออกมาเนี่ยครับ เนี่ย เด้งเหรียญ10เหรียญ5เหรียญ10เหรียญบาท ต้องทำยังไงครับผม
ครับ ในการ ตั้งค่าบอร์ดใหม่นะครับ ที่ตัวหยอดไม่ปล่อยไฟไปหาตัวหยอดที่ตัวหยอดไม่รับเหรียญนะครับ ให้กดปุ่มที่1เนี่ย กดปุ่มนี้นะครับ3ครั้งนะครับ ต่อไปก็กดปุ่มที่2อีก3ครั้งนะครับ2 3อย่ากดทีๆกันนะครับกดห่างๆกัน ต่อไปกดปุ่มที่3อีก3ครั้ง ต่อไปก็กดปุ่มที่4อีก3ครั้ง ทีนี้พอกด เสร็จหมดแล้วเนี่ยให้ถอดปลั๊กแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับ ถอดปลั๊กก็ทิ้งไว้ประมาณ10 วิถึง20 วินะครับ รอให้มันรีเซ็ตแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ ครับ ในการกดปุ่มนะครับ กดปล่อย นะครับทิ้งช่วงไว้นิดนึงนะครับอย่ากดแบบ รัวๆนะครับ สมมุติเช่นจะกดปุ่มที่1ก็กด รอแป๊บนึงนะครับแล้วกด แล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมันจะปล่อยไฟมาหาตัวหยอดเอง